เขาให้ความสวยงามนะคะ แล้วตัวนี้โอบกับตัวรถเลยนะ ของ HAMER เลยนะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็สปอตไลท์อีก 2 ดวงทางด้านหลังนะคะ เพื่ออยู่ที่ 33คูณ12.5 R20 นะคะ เป็นแล้วก็ตัวนี้สามารถติดตั้ง ปากนกแก้วหรือหัวลูกบอลได้เหมือนกันนะ ตัวนี้สวัสดีค่ะ ตาวฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ตาจะพามาดูกระบะ4ประตูนะคะ ตัวนี้ลองดูกันก่อนว่าเป็นรุ่นอะไรมา ดูออกไหม ดูออกไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างหลังเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้เป็นกระบะ4ประตูรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะ แต่ว่าต้นปี 1 มกราคมราคาปรับขึ้นแน่นอน 10,000 ถึง 20,000 บาทนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างหลังกันเลย วันนี้มาเปลี่ยนแนวใหม่นิดนึงนะคะ ด้านหลังตัวนี้ปกติแล้วกระบะ XLT นะคะเขาจะเป็นไฟแบบหลอดนะ ตัวนี้เปลี่ยนไฟใหม่เป็นไฟแบบ Full LED เลยนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ Wildtrak กับRaptor นะ มาพร้อมกับครอบไฟท้ายแบบนี้เลยนะคะ ตัดมิติให้มีมิติกับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะครอบฝาท้ายติดตั้งให้นะคะ เขียนว่า FORD เว้นโลโก้ Ford ไว้ เพราะว่าตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะติดตั้งประมาณนี้ยังไม่ได้ติดตั้งตัวอะคริลิกนูนเขียนว่า Ranger นะคะ ลูกค้าชอบ clean clean นิดนึงนะ แล้วก็กันชนท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นกันชนท้ายของ HAMER นะคะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายที่ให้ความแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวนะคะ และยังมีห่วงโอเมก้ามาด้วยนะ ตัวนี้สามารถลากจูงได้จริงนะคะ ลากรถได้เหมือนกันนะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟถอยหลังนะคะ ที่เป็น LED สีขาวแบบนี้เลยนะ ตอนกลางคืนเขาจะส่องสว่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะ แล้วก็ตัวนี้สามารถติดตั้ง ปากนกแก้วหรือหัวลูกบอลได้เหมือนกันนะ ตัวนี้สามารถใช้ลากจูงรถเจ็ตสกีหรือเรือได้เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ถามว่าเป็นฝาท้ายผ่อนแรงหรือยัง ยังนะ <laughs> ยังหนักอยู่นะ แต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันด้านข้างนิดนึง
ใครชอบออกกำลังกายก็
ใช่ ถ้าชอบออกกำลังกายก็ใช้อันนี้ยกแทนดัมเบลได้เลยนะ น้ำหนักกำลังพอดีเลยนะ ตัวนี้ติดตั้งก็คือมี roll bar ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะของ HAMER นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ HAMER เลยนะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็สปอตไลท์อีก 2 ดวงทางด้านหลังนะคะ เพื่อส่องสว่างตอนกลางคืนให้รถคันหลังเห็นแน่นอนชัดมากๆแน่นอนนะ ด้านข้างตัวนี้มาพร้อมกับสติกเกอร์ลายเคอร์ลายแบบแล้ว <laughs> ด้านข้างมาพร้อมกับสติกเกอร์ลายโคลนนะคะ แบบนี้เลยสาดไปถึงข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ ส่วน บันไดข้างตัวนี้บันไดข้างเป็นของ HAMER เช่นเดียวกันนะคะ รุ่น Shadow ตัวนี้จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะ เวลาเปิดประตูปิดประตูรถจะมีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกันลื่นด้วยนะ จะมีตัวกันลื่นให้ด้วยนะคะ ถามว่าเมื่อกี้เตาดูออกได้ไงว่าเป็นตัว XLT ตัวนี้ดูจาก กระจกมองข้างเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็อีกทีนึงก็คือจะเป็น ที่จับมือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะตัวนี้ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือจะเป็นเบ้ารองมือเปิด ฟิล์มกรองแสงนะคะแล้วก็ราวหลังคาแต่งทรงออฟโรดกันเลยทีเดียวนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวซิงเกิลเทอร์โบ 170 แรงม้านะแรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรเลยให้พละกำลังค่อนข้างเยอะสำหรับตัวขับ 2 นะคะ ทางด้านหน้าตัวนี้ล้อ คิ้วล้อปกติจะเห็นแต่เขาเรียกว่าอะไรอะ ดำด้านเนาะตัวนี้เขาทำพิเศษเป็นดำเงานะคะสีตามตัวรถเป็นแบบหมุดนะแต่ตัวเนี้ยเขาไม่ได้เจาะเข้าไปในตัวรถนะคะเขาแค่ติดเข้าไปเพื่อตกแต่งความหล่อให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เข้ากับล้อรถดีกว่าที่ล้อตัวเนี้ยเขาเป็นทรงออฟโรดนะคะปกติแล้วตัว XLT เนี่ยเขาจะเป็นขอบ 17 นะคะตัวนี้เปลี่ยนใหม่เป็นขอบ 20 นะคะพร้อมกับยก 2 นิ้วนะตัวนี้ออฟเซ็ต ลึกนิดหนึ่งนะคะประมาณ 18 24เหรออ่ะออฟเซ็ต24นะคะเป็นทรงแมปแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ซีรีส์ยางจะเป็น 33 คูณ 12.5 R20 เป็น oversize นะคะ RT ตัวนี้ RT นะคะลายดอกยางเขาจะสวยตัวนี้สามารถใช้งานได้เกือบทุกสภาพท้องถนนเลยนะคะยิ่ง ถนนดำก็ใช้ได้ถนนลูกรังก็ใช้ได้เพราะว่าตัวนี้ดอกยางเขาจะมีความใหญ่นะคะสามารถตะกุยได้เช่นเดียวกันนะ โอเคเราไปด้านหน้านิดนึง ด้านหน้านะคะตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นแบบทรงแบบ Raptor นะคะปี 2022 นะคะ V6 FORD คลิปด้วยสีแดงคอนเซปต์คันนี้เขาจะเป็นดำแดงนิดหนึ่งนะคะมาพร้อมกับไฟ mini light 3จุดแบบนี้นะทางด้านบนมาพร้อมกับสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีตามตัวรถนะคะสีดำตัดสีดำด้านแล้วก็เป็นรูปม้าสีแดงแบบนี้เลยนะคะส่วนกันชนด้านหน้าเปลี่ยนเป็นกันชนหน้า HAMER เช่นเดียวกันนะตัวนี้กันชนอย่างที่บอกตั้งแต่ข้างหลังแล้วเขาให้ความสวยงามนะคะแล้วตัวนี้โอบกับตัวรถเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ไฟตรงกันชนหน้าเนี่ย เขามีให้2ดวงนะคะเป็นไฟหน้าแบบ ไฟตัดหมอกนะคะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟที่เป็นไฟเลี้ยวทางด้านนี้ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนี้เป็นไฟเลี้ยวนะให้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะส่วนห่วงอันเนี้ยก็สามารถลากจูงได้เหมือนกันนะคะห่วงสีแดงนะ ตัวนี้แข้งกันกระแทกจะเป็นแข้งเดิมจากโรงงานนะคะสีดำลูกค้าไม่ได้ทำสีเพิ่มเติมนะแต่จริงๆแล้วลูกค้าสามารถทำสีได้นะเลือกสีได้เหมือนกันเลยนะคะเรามาดูกันที่ไฟหน้านิดหนึ่งไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ C-cam นะคะ LED นะเขาจะมี LED อยู่ 3 จุดข้างๆตรงนี้นะคะแล้วเขาจะสะท้อนกับโคมออกมานะคะให้ความสว่างของตัวไฟอ่ะมันฟุ้งมากยิ่งขึ้นนะคะมาพร้อมกับไฟ C-cam ที่บอกนะคะจะเป็น signature สำหรับตัว Next Gen เกือบทุกรุ่นเลยนะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันอีกนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มีความพิเศษสำหรับตัว XLT นะคะปกติ XLT อ่ะเขาจะเป็นเบาะผ้านะตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้เป็นเบาะหนังเลยตั้งแต่ประตูรถนะแล้วก็เบาะให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย แบบนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีเบาะได้เหมือนกันนะแล้วก็คลิปก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ
ดำแดง
ดำแดงใช่
สปอร์ต
จะคล้ายๆกับ Wildtrak นิดนึงเนาะ
ไฟแท็กเป็นเหลืองไง
แต่ก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ push start แล้วนะสำหรับตัว XLT push start นะคะ แล้วก็หน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอแบบ LED นะคะดิจิตอลนะคะ หน้าปัด แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะคะ เป็น ลูกค้าสามารถสั่งงานต่างๆ ได้ผ่านพวงมาลัยทั้งหมดเลยนะคะ ทางด้านซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยเขาจะไปสั่งงานเกี่ยวกับตัวหน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัส 10 นิ้วนะมาพร้อมกับ อะไรนะ Wireless Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Wireless Charger นะคะ มาพร้อมกับ Type A Type C เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้เหมือนกันนะคะ ตรงที่ปุ่มบวกลบทางด้านนั้นเลยนะ ก็ยังไง เต้า
ครบครบคุ้มคุ้ม
ใช่ ออปชั่นครบคุ้มไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนเปิดปิดอัตโนมัติเหมือนกันนะโอเค ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถหล่อๆแบบนี้หรือว่าอยากได้แนวไหนที่เป็นแนวตัวเองเนี่ย โทรหาตาวได้ที่ 0942639626 นะคะ หรือว่าจะทัก inbox มาก็ได้ โทรมาก็ได้ ตอบไวแน่นอนนะยังไง วันนี้ขอบคุณมากค่ะ